แกงหน่อไม้ดอง
สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิง มาดูนายแม่ นายแม่จะปรุง เจ้าถั่วตายาย แม่แล้วสิแกงป้า
อันนี้ก็ออกมาใส่แกงเขาก็บอกมา
ไปแล้ว
แป้งนัว แป้งนัวอยู่ไหนนะ แป้งนัวมาทางนี้ อันนี้แป้งนัวเหรอ ว่าเป็นน้ำตาลเหรอ ใช่หรือเปล่า โมมีโมมี
กระปุกน้อยๆอ่ะ
ใช่หรือเปล่า ใส่ให้มันเยอะๆไปเลย
อันนี้คือหน้ากล้องมันบ่แม่ เบ้อ ลีลาค่ะลีลาเฮ้อ
ขออันนั้นนิดนึง นอต่อ เปิดมาลูกเปิดมา ใส่นิดนึงพอเป็นพิธี
อันนี้คืออะไรแม่ น้ำตาล
แล้วก็ขอให้นั่นมันหมดอันนั้นล้างแล้วบอก
ล้างแล้วป้าว่าบ่ให้เอาออกหลาย มันไม่อร่อยถ้ามันจืดน่ะ
เขาต้องใส่หน่อไม้ดองก่อน
ลูกว่าสิเทใส่อันสีชมพูนี่ฉันเด้ ว่าจะเอาปลาออกแล้วเทใส่สีชมพูนี่แหม นี่เลยค่ะ ว่าสิเอาปลาออกแล้วเทอันนั้นใส่นะ
ต้องใส่หน่อไม้ดองก่อนดิ
ใส่หน่อไม้ดองก่อนบ่ นี่ค่ะพี่น้อง เมนู เขาเอิ้นแกงหรือเอิ้นต้มแม่
แกงแกง โอ้ยเนาะ
อุ้ยผู้ถือกล้องก็ไปถ่ายเอาแต่ก้นแม่ น่ะ
ต้องใส่อันนี้หาอันนี้โม่ร่องลงมา ค่ะ อืม
แม่เดี๋ยวไปเอาถ้วยโฟมมาใส่ เอาถือกล้องไว้ก่อน
ใส่ตรงนี้ก็ได้นี่
เหรอ ไม่จะเอาปลาใส่นี่ไหม
หมดเหรอ
เมิด
ปลาหนึ่งตัวนะคะ เขาเรียกปลานิล
เอาเอาสายแก๊สออกจากอันก้นเตาให้นะจ้า เออ ดึงออกมาให้นะ เออ ขอบคุณ อ่า เดี๋ยวลูกสิเทให้ เดี๋ยวลูกจะเทให้
ไม่เกี่ยวมั้ง ไม่เกี่ยวมือไหม
เรามายุงลูก อยู่ไหน ไปตามมาอยู่ บ่ได้กินบ่เบิด
กินไปเลย
บ่ได้
หม้อเดือดแล้วนะจ๊ะ เดือดบุ๊บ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 แล้ว สิแกง แกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงป่า ใส่เลยจ้ะ สูตรแม่สุภาพ อร่อยไม่ต้องห่วงเลย แป้งนัว เยอะ <laughs> ใครได้กินแล้วรสชาติไม่เปลี่ยน ธรรมดาค่ะ
เออโทษโทษลูก
ค่าน้ำปลานัวเราบ่ได้ใส่น้ำน้ำปลาแดกหลายเดะใส่น้ำปลา น้ำปลามันบ่นัวก็เลยต้องใส่น้ำปลาร้า
สูตรนายแม่นะแม่
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนค่อยชิมค่อยใส่ปลา
แม่ทำอะไร
ก็แกงหน่อไม้ไงลูก หน่อไม้
แกงหน่อไม้ฝีมือแม่
แกงหน่อไม้ดอง
รสแซ่บแท้
แซ่บแฮง
แซ่บตักเลยเดี๋ยวบอก
ตักจั่งใดหัวแต่แกงมันบ่ทันได้เข้าพริกเข้าเกลือ
<laughs> น้องหญิงเลย
น้องเสรักน้องเสรักแกงหน่อไม้แม่
โอ้ย
ป๊าดเป็นผู้สาวหยังมากินหลายแท้นี่ถ้วยสองแท้เลยเนี่ยมาเติมแม่นบ่เนี่ยโอ
หนูมาตักไหม
้ มาตักใหม่พะนะแม่
มาตักไหม เดี๋ยวมันสิบ่มีแอวเด้
หนูเอาไปให้อีอยากกินอีกอบ
โอ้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 น้ำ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 เฮียโอ้ยถ้วยเฮียถ้วยนี้ เออ
เอิ้นหนูเด้อแม่
กินได้แกงบักอื้อแล้วมันจั่งผิวดีแล้วกินได้ถอนหน่อไม้หน่อมีมันปวดขาปวดแข้ง
นี่นายนายแม่สิแกงปลาใส่หน่อไม้ดองแกงปลานิลนุ่นนุ่น
ซื้อปลานิลมา
ไม่ได้ซื้อมั้งเขาเอามาให้เบิงเบิงมาเบิงเด้อว่านางสามเลาสิตักตอนหลายบ่
ตักหลายคือเก่า
ขุนเนาะขุนกระเตอเนาะ
มันก็แม่นตักหลายเด้
มีการเรียกอีกมีการเรียกตอนไก่อีกว่าเว้าหยอกน้องไปค่ะ
ตัก ตักขึ้นได้แต่บักอือแหม
หยอกลูกหยอกเต้าไปซั้นละ
กินบักอือหลายบ่ได้มันอ้วน
แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ป๊าดแม่กินบักอึหลายมันอ้วนว่าซั้นกินไก่มันจ่อยว่าซั้นว่ะ
แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บ
แซ่บมันก็บ่ได้กินดอก ต้องมาอ่านกินเลย
<laughs> นายแม่จะซิมแล้ว
ที่มังกร คิดว่าโอแล้วแหละ
โอ้แล้วปลาใส่แต่ เอาปลาใส่เลยบ่ อันนี้เราก็จะหยุมออกหยุมไปหยุมมาอย่างนี้นะผักอีตู
ปลามาใส่เลยจ้า
ขั้นตอนใส่ปลาแล้วเด้อค่ะ
ไปมากูใส่ไปนี่ แล้วก็ใส่เขียงใส่หยัง
พู้น ใบมะกรูดบ่ทันได้ใส่พู้นมันป่นอยู่พู้น
หน่อไม้หลายกว่า
แม่เคี่ยวอันใบมะกรูดลงนะ
บ่มีหอมมา
นี่พักคุณตัวบ่ล่ะ
พูดกันหน่อย
พักคุณตัวน่ะ
ตัวเดียวนี่แหละกับตัวเดียวนี่แหละ ฝาหม้ออยู่ไหนฝาหม้อนา ฝาหม้อนา
ต้นหอมก็บอกมานำพวง
ฮะ
อันนั้นอยู่บอกบอกมาว่า
อันถือลูกสิไปเอาต้นหอม ต้นหอมอยู่พู้น
ตอนนี้หม้อกำลังเดือดนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ส้ม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ หม้อกำลังเดือดพอดี คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่